แกงข้างในมัน เอาไปแกง แกงหยวกกล้วย ปาดเอา ไปแกงข้างในมัน เครื่องตัดเครื่องยาวโพด สายเสื้อแต่ยังมันถืกเสื้อผ้าเด้อ สิซักบ่ออก นี่จ้า ให้มันเหลือเอาแต่ทางใน ใจทางในมันแบบนี้นะ ต่อไปเฮาก็สิไปแกงบัดนี้นะ แกงหยวกกล้วยไปเลยจ้า นำไปเบิ่งนำยายอ๋อย ตามไปเบิ่งนำยายอ๋อยว่าแกงหยวกกล้วยมันสิเป็นแนวใด เตรียมเครื่องแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็ได้ เนี่ย หยวกกล้วยเฮา หรือว่าต้นกล้วยอ่อนๆ นั่นล่ะ ต้นกล้วยอ่อนๆ ถ้าผู้ใดเป็นกรดไหลย้อน หรือว่าเป็นโรคกระเพาะ ก็ต้มน้ำมันกินได้เด้อค่ะนี่ เป็นยาเย็น เป็นยาเย็น ยายอ๋อยเคยกินแล้ว เซา อันนี้ก็น้ำยานาง ยองแล้วเรียบร้อย ขุ่นเอเล่ อันนี้ก็ได้ แกงคือแกงหน่อไม้ล่ะค่ะ นี่นางเอกของเฮานี่นะ กุดจี่ ตัวใดมันใหญ่เฮาก็เอาปีกออก เอาขี้มันออก ตัวใดมันก้นดำๆ หมายความว่ามันมีขี้ เฮาก็สิเอาขี้มันออกดอกค่ะ นี่ก็สิมีผักอีตู่ แล้วก็บักพริกหลอ นี่อันหนึ่งนั่นนะ ผักเฮาใส่นี่ ผักขา คันบ่ใส่ก็บ่แซ่บเด้อ ต้องใส่ผักขานำ แกงต้นกล้วยนี่นะ แกงต้นกล้วยหรือว่าแกงหยวกกล้วย ต้นน้อยๆ พอดีแกง นี่จ้า จี่กุดจี่ แกงแซ่บ ผู้ใดบ่เคยกินก็มากินนำยายอ๋อยเด้อ มาลองเบิ่ง หรือว่าเฮ็ดกินเองลองเบิ่งก็ได้ แซ่บค่ะ อันปรุง วิธีปรุงเฮาก็ปรุงคือกันกับแกงหน่อไม้ทุกประการ ถ้าผู้ใดอยากติใส่ตีนไก่หรือว่าใส่อันพวกอันกระดูกหมู หรือว่าพวกปลาหมึกแห้งจั่งซี้นี่ก็ใส่ได้คือกันกับแกงหน่อไม้เด้อค่ะ ก็สิแซ่บคือกัน แต่สมัยเก่าก่อนเฮานั่นที่พ่อกับแม่ยายอ๋อยแกงให้กินนี่คือแบบนี้ล่ะนี่นะ มีแต่กุดจี่ ยาน้ำยานาง แล้วก็อันผักขา แล้วก็ต้นกล้วยอ่อนนี่ล่ะ กินแบบนี้ล่ะคือแซ่บ ไปเลยค่ะ ไปเบิ่งวิธีปรุงนำกัน ว่ามันสิเป็นจั่งใด จ้า ปรุงคือกันกับแกงหน่อไม้ทุกประการเด้อค่ะ ตั้งหม้อให้มันเดือดแล้วก็เอา จั่งสิเอากุดจี่ใส่ทีหลัง ผักใส่ทีหลัง คันผู้ใดมีผักอย่างอื่นใส่คือจั่งแกงหน่อไม้นี่ก็ใส่ได้เด้อค่ะ แต่ยายอ๋อยเคยกินแบบนี้แต่ยังน้อยก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งย้อนอดีตเด้อค่ะ นี่ค่ะ พากินแบบแกงอดีต <laughs> แกงต้นกล้วยอดีต แล้วแล้ววันนี้น่ะนะ ตักไปกินเลยวันนี้น่ะนะ แกงต้นกล้วยก็สิเป็นแบบนี้แหละ แกงต้นกล้วย หรือว่าแกงหยวกกล้วยนั่นล่ะค่ะ นี่ใส่กุดจี่ แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บแซ่บเด้อนี่น่ะนะ ลองแกงลองเบิ่งเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายอ๋อยก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ แกงหยวกกล้วย ยายอ๋อยคิดฮอดทุกคนเด้อ